ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาของวันนี้เราจะดำเนินการรื้อฟื้นการหมัก ปลาของเราที่ทำการหมักได้สองปีแล้ว ในถังนี้เราดำเนินการหมักปลาทิ้งไว้ได้สองปีนะครับ ปรากฏว่า เราไม่ได้นำไปใช้ทีนี้ น้ำหมักปลาก็มีการลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เราจะมีการฟื้นฟูน้ำหมักปลานี้ว่า น้ำหมักปลาที่หมักไว้เป็นเวลาปีสองปีนั้นเขาจะยังมีประโยชน์ในการนำไปใช้หรือไม่ มันจะมีวิธีการก่อนที่เราจะนำไปใช้ก่อนนะครับ วิธีการก็คือเราทำการฟื้นฟูกระตุ้น น้ำหมักรวมทั้งจุลินทรีย์ต่างๆนี่ให้รื้อฟื้นขึ้นมาใหม่ แล้วจึงเอาไปใช้ขั้นตอนก็คือหนึ่งเราใช้จุลินทรีย์ผงนะครับ ในการที่เราจะเอาใส่ลงไปเนี่ยนี่ครับนี่คือจุลินทรีย์ผงเราก็เอาใส่ไปเลยนะครับ เอาใส่ลงไปเสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราใส่จุลินทรีย์ผงเสร็จแล้วเราก็เอากากน้ำตาลที่เราผสมน้ำแล้วเรียบร้อยอยู่ในถังนี้ใส่ลงไป เมื่อกี้เราเติมน้ำลงไปแล้วนะครับ เพราะเพราะว่าเขา ลดลงไปเยอะนะครับ เราก็เลยทำการเติมน้ำลงไป แล้วก็ จากนั้นเราก็ทำการคนนะครับ เมื่อเราทำการคนแล้วจุลินทรีย์ที่ได้รับกากน้ำตาล รวมทั้งจุลินทรีย์เดิมที่เขามีอยู่ในนี้อยู่แล้ว เขาก็จะฟื้นคืนมานะครับ เรารู้ได้ยังไงว่าจุลินทรีย์เขาจะฟื้นคืนมา ถ้าหากว่าเราดำเนินการใส่กากน้ำตาล ใส่จุลินทรีย์ลงไปแล้วคือเราให้อาหารเนี่ยประมาณสามคืนเขาจะมีการ active ก็คือมีการ เกิดฟองเกิดแก๊สเกิดอะไรขึ้นมา นั่นคือจุลินทรีย์เขามีการฟื้นขึ้นมาแล้ว ข้อดีของการที่จุลินทรีย์เขาฟื้นคืนมา ในขณะที่ธาตุอาหารยังเหลืออยู่ครบถ้วนเต็มอยู่ในนี้ มันก็จะเป็นประโยชน์ต่อการที่เราจะใช้น้ำหมักปลานี้ไปใช้ในการพ่นรดราดให้กับพืชผักต้นไม้ต่างๆ รวมทั้งต้นทุเรียนที่เราเอาไปใช้นะครับ สำหรับกลิ่นนะครับขณะนี้กลิ่นนี่จะไม่มีเลยเนื่องจากว่าจุลินทรีย์ต่างๆ ที่เราเคยหมักทิ้งไว้เนี่ย เขาดำเนินการย่อยเอาธาตุอาหารต่างๆ ให้เป็นโมเลกุลเล็กๆแล้วเรียบร้อย เรานำมาฟื้นคืนชีพก่อนก่อนที่เราจะนำไปใช้ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เพื่อนๆหลายคนมีความสงสัยว่า การหมักปลาการหมักอะไรทิ้งไว้เป็น สองปีสามปีสี่ปีห้าปีก็ช่าง ว่าจะมีธาตุอาหารคงเหลืออยู่หรือไม่ธาตุอาหารนั้นเขายังเขายังหลงเหลืออยู่เต็มเปี่ยมนะครับ เพียงแต่ว่าก่อนที่เราจะนำไปใช้ เพื่อความมั่นใจเราฟื้นคืนชีพจุลินทรีย์ต่างๆ ลงไป เสียก่อนหมักใหม่เสียก่อน โดยวิธีการที่เรานำเสนอท่านไป หลังจากนั้นแล้วเราก็นำไปใช้เลยนะครับ การใช้เราก็ใช้กับ ต้นทุเรียนที่สวนของเรานี่แหละครับ โดยวิธีการใช้นะครับ เราก็ใช้น้ำหมักมาผสมกับน้ำธรรมดา อัตราการใช้ก็คือเราใช้น้ำหมักประมาณหนึ่ง หนึ่งปลากระป๋องนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตรทำการพ่นรดราดไปเลยจากนั้นแล้วระบบรากเขาก็จะดูดนำเลียงขึ้นมาใช้นั่นเอง ตอนนี้ใบทุเรียนของเราก็อยู่ในระยะเพสลาดเหมาะสมอย่างยิ่งที่เราจะนำไปใช้พ่นรดราดทางดินโอเคนะครับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่สวัสดีครับ